มีป่ะ อุ้ย ได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านค่ะวันนี้จะพามาตกปลานะคะโอ้โหยุงก็เยอะ วันนี้มาตกปลาที่คลองนะคะไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าไปเราไปลุยกันดีกว่า ทุ่นเป็นอย่างนั้นอะ เรามาดูกันชัดๆเห็นทุ่นมันไวๆยังไงไม่รู้ ดูนะคะเดี๋ยวกลับกล้องแป๊บนึงนะคะ ไม่ต้องกลับก็ได้ซูมเอา เห็นไหมคะ ทุ่นอยู่นู่น ไม่มีฟองตรงนั้นด้วย จะมีปลาให้เราหรือเปล่า ทุ่นกระดิกแล้ว ให้ดูทุ่นนะคะ อุ้ย เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนะคะ เมื่อกี้ทุ่นกระดิก มีป่ะ อุ้ย ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ โอ้ โห โห นี่ค่ะ นี่ จอจะใหญ่เกินไปนะคะ นี่ โอ้โห แจ๋วอีกแล้วนะคะ มาเดี๋ยวขอเอาออกก่อนนะคะ เดี๋ยวขอซูมกลับหน่อย ภาพจะใหญ่เกินอุ้ยเกือบโดนหน้า นี่ค่ะ ตะกี้กล้องซูมเอาไว้นะคะ อุ้ย มาอีกแล้วอุ้ย สายเบ็ดโดนกล้อง นี่ นี่นะคะเหยื่อที่ใช้ไส้เดือน ยุงก็เยอะ นี่ค่ะ แจ๋ว ได้แล้วหนึ่งแต้ม เดี๋ยววันนี้จะเก็บหน่อไม้ด้วยนะคะ เห็นหน่อไม้อยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูหน่อไม้ อยู่นี่ค่ะ ริมคลองเลยนะคะ หน่อไม้อยู่ริมคลอง เดี๋ยวจะเก็บไปสักหน่อสองหน่อ เรามาต่อกันเลยดีกว่า ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปเก็บหน่อไม้ เดี๋ยวเอาเบ็ดไว้ตรงนี้แหละก่อน มีหนึ่งหน่อ กำลังขึ้นก็มี <laughs> ตอนหักก็ไม่จ่อกล้องนะ <laughs> นี่ค่ะ ได้แล้ว นี่ ได้แล้วค่ะสองหน่อ กลับไปดูเบ็ดเราดีกว่า ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมไหม อย่างน้อยเราก็มีละ หน่อไม้อีกสองหน่อ แล้วก็ปลาดุกหนึ่งตัว สงสัยไม่มีแล้วแหละ ไม่มีตัว กลับบ้านดีกว่าค่ะ ไปหาทำกับข้าวก่อน อย่างน้อยก็ได้แล้วกับข้าวค่ะ หันกล้องให้ดี ผลงานค่ะ ของเย็นนี้ นี่ มีปลาดุกกับหน่อไม้นะคะ ไปเก็บเมื่อกี้ แล้วนี่ก็ตกได้หนึ่งตัว โอเคค่ะ ถ้าพี่ๆ น้าๆ ชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ได้แล้วค่ะกับข้าวมื้อเย็น เดี๋ยว กลับบ้าน